ย่อมรู้ยิ่งซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพาน ดังนั้นการไม่ยึดนิพพาน หรือการไม่ยึดอสังคตาธาตุนั้นพระองค์ใช้ปฏิปทาตัวนี้คือการ ไม่สำคัญมั่นหมาย นะ ซึ่งนิพพานในนิพพานโดยความเป็นนิพพาน และนิพพานว่าของเราและไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน5อย่าง จะไม่มีคำว่าอนิจจังไม่มีคำว่าทุกขังไม่มีคำว่าอนัตตาเพราะว่าธรรมชาตินี้เกิดไม่ปรากฏ แต่ธรรมชาตินี้ต้องปล่อยวางเหมือนกัน ในพระสูตรนี้พระองค์บอกว่า ครั้นรู้ยิ่งซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพาน ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรา และข้อสุดท้ายไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน ดังนั้นปฏิปทาตรงนี้ นะ ไม่รวมนันทินะ อันนี้ตรัสไว้5อันตัดนันทิออกไป1อัน4อันเนี่ยพระองค์เรียกปฏิปทานี้ว่า ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ดังนั้นการไม่ยึดอสังคตาธาตุ หรือนิพพานังนั้น พระผู้มีพระภาคใช้ปฏิปทาตัวนี้ ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ซึ่งจะมี ตัวรายละเอียด ที่ ระบุว่า สิ่งทั้งปวง นั้นเนี่ยคืออะไรบ้างแล้วก็มีก้อนรวม ที่ตัดเป็นก้อนรวม ในพระสูตรเนี่ยพระสูตรเต็มเนี่ยจะไล่ตั้งแต่ว่าไม่สำคัญมั่นหมาย ในดิน น้ำไฟลม แล้วก็ไล่ความละเอียดขึ้นมามาถึงอากาสาวิญญาอากินเนวสัญญา ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งดินไม่สำคัญมั่นหมายในดินไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นดินไม่สำคัญมั่นหมายว่าดินของเราและไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งดิน จากนั้นก็ไล่ไปน้ำไฟลมไล่ไปเยอะเลยละเอียดแต่ละอันไม่ว่าจะเป็นรูปภพอรูปภพ มาแล้วก็ไม่สำคัญมั่นหมาย ใน เอกภาวะนานาภาวะสัพพภาวะ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภาวะที่เป็นหนึ่ง นะ หรือนานาภาวะ ภาวะที่มีหลากหลายตัวนามรูปเนี่ยมีหลากหลาย สัพพภาวะทั้งหมดเลย แล้วก็ไล่มาถึง ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน ในนิพพานโดยความเป็นนิพพานและนิพพานว่าของเรา สี่ข้อเนี้ยที่เป็นเรียกว่าเป็นปฏิปทา เพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง และสุดท้ายคือนันทิถูกแยกมาอีกปฏิปทาหนึ่ง ก็คือไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน พอรู้ว่า ความเพลินเนี่ย ก็คืออุปทาน ถ้ามีความเพลินก็จะมีความยึดเพราะมีความยึด เพราะมีอุปทาน เป็นปัจจัย จึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติมันจะกลับเข้าไปสู่ ภพชาติชรามรณะอีก ครั้งหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้จะเป็นอันสุดท้ายที่ พระเจ้าทรงตรัส ว่าถึงเราจะได้นิพพานแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ ยึดซึ่งนิพพาน สภาพธรรมที่ไม่ยึดซึ่งนิพพานเนี่ยพระองค์เรียกว่าวิราคะ พระองค์จึงบอกว่าวิราคะเนี่ย เลิศกว่าสังคตะและอสังคตะเลิศที่สุด ดังนั้นให้เข้าใจ ให้ชัดเจนว่า ฝั่งสังคตะเท่านั้นที่มี อนิจจัง มีทุกขังมีอนัตตาเพราะมันคือปฏิจจสมุปปาโท ธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้น เมื่อมีเกิดจึงมีเสื่อมเมื่อมีเสื่อมจึงมีดับเมื่อมีดับจึงมีอนัตตา เมื่อมีอนัตตาจึงมีเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา จบที่ตรงนี้ แต่ฝั่งอสังคตะ เนื่องจาก เกิดไม่ปรากฏคือณอุปาโทปัญญายติ จึงไม่มีเสื่อม เมื่อไม่มีเสื่อมจึงไม่มีดับ เมื่อไม่มีดับจึงไม่มีเหตุปัจจัยของความเป็นอนัตตา เมื่อไม่มีอนัตตา ปฏิปทาให้ถึงความ ดับไม่เหลือแห่งสักกายะก็ใช้ไม่ได้ จะต้องใช้ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ก็จะปรับใหม่ ปรับเป็น ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรานี่สี่ข้อนี้ รวมเรียกว่าปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง นะและแยกออกมานะ สี่ข้อบวกหนึ่งสี่ข้อนี้เป็นหนึ่งปฏิปทา บวกหนึ่งคือนันทิ และไม่มีนันทิไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน เราก็จะเห็นว่านันทิเนี่ย ใช้เป็นคำพูดคำเดียวกับฝั่ง สังคตะเลยสังคตาธาตุก็ให้ ไม่เพลิน นะ ให้เราไม่เพลิน ในฝั่งสังคตาธาตุตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ6อายตนะภายในและภายนอก แต่ฝั่งนี้ไม่มีอายตนะ ฝั่งอสังคตาธาตุไม่มีอายตนะ อายตนะมีแต่ฝั่งนี้ฝั่งสังคตะ ฝั่งอสังคตะ ถ้าจะเทียบเคียงกับคำว่าอายตนะจะใช้คำว่าตถายตนัง รู้หมดเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็คิดว่ารู้แต่รู้ไม่จริง ไม่ใช่ธาตุรู้จริง เพราะเป็นของเกิดดับ แต่ฝั่งนี้ รู้ตลอดกาล และเกิดไม่ปรากฏ ซึ่งรู้ตลอดกาลตัวนี้เรียกตถายตนังซึ่ง นิยามของตถายตนังนั้นใช้นิยามอันเดียวกับ คำว่าอะไร คำว่าอะไรนึกออกไหม วิญญาณังอนิทัสสนัง นะ มันเป็นที่ที่วิญญาณเนี่ยวิญญาณมีฝั่งนี้นี่ เข้ามารู้แจ้งตรงนี้ไม่ได้ วิญญาณเนี่ยเขารู้แจ้งได้หมดฝั่งเนี้ยเขารู้แจ้งได้หมด แต่เขาไม่สามารถกลับมารู้แจ้งฝั่งนี้ได้ พระองค์จึงเรียกว่าวิญญาณังอนิทัสสนังที่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งไม่ได้ วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ต้องทิ้งเพราะไม่ใช่ของจริงเป็นของปลอม เป็นของคำว่าของปลอมไม่ใช่ว่าไม่มี หรือไม่ใช่ว่ามี มีขึ้นแปรเปลี่ยนหายไป เป็นอนัตตาสิ่งที่เป็นอนัตตา ก็คือของปลอม เราพูดตัวตน ตัวเรานั่งอยู่นี้ เราพูดตัวเราตัวเราตัวเราไปเรื่อยๆครบ100 ปี หรือ100 กว่าปี เราก็พูดไม่ได้ละ ไม่มีคำว่าตัวเราอีกต่อไปแล้ว ไหนอะตัวเรา200 ปีผ่านไปไหนอะตัวเรา พูดได้แค่คนละ100 กว่าปี หมด เนี่ยคืออนัตตา จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่จะว่ามีจริงก็ไม่ใช่ ในอนาคตจะไม่มีแต่ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ อันเนี้ยพระองค์เรียกมันว่าอนัตตาเป็น มัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลาง และบอกเหตุเกิดและบอกความดับลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของตัวตนนี้ และลำดับเหตุของการดับไปแห่งตัวตนนี้ ว่าตัวตนเนี้ย มันมีเหตุเกิดมาอย่างไรและตัวตนเนี้ยมันมีความดับไปอย่างไร สิ่งที่มีลำดับเหตุของการเกิดของตัวตนและลำดับเหตุของความดับไปแห่งตัวตน สิ่งนี้จึงเรียกอนัตตาได้ แต่ฝั่งอสังขตาธาตุนั้น ไม่มีเหตุปัจจัยของการเกิดโผล่ขึ้นมา ดังนั้นปฏิจจสมุปปาโทสายเกิด จะไม่มีในนี้ เพราะปฏิจจสมุปปาโทสายเกิดมันเริ่มจาก อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาปัจจัยสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจัยวิญญาณวิญญาณปัจจัยนามรูป แต่ฝั่งนี้ ไม่มีอวิชชาแล้ว นะ ดังนั้นอวิชชาจะเป็นเหตุอะไรไม่มีแล้ว พระองค์จึงบอกว่าอวิชชายตเววะอาเสสะวิลาคนิโรธาสังขารนิโรโธ เพราะความอะไร จางคลายดับไป อวิชชา หมดไม่เหลือไม่มี สังขารทั้งหลายการปรุงแต่งทั้งหลายก็ไม่มี เกิดเลยไม่ปรากฏไง เมื่อเกิดไม่ปรากฏ การบัญญัติเสื่อมก็ไม่มี เราพิจารณาความเสื่อมเพื่อจะปล่อยวาง ไม่มีให้พิจารณาเพราะไม่รู้จะปล่อยวาง ตัวตนอะไรเพราะไม่มีตัวโผล่ขึ้นมา ให้เห็นความเสื่อม ดังนั้นในอสังขตะมันไม่มีเสื่อมให้เห็นแต่มันก็ยึดไม่ได้มันมีอยู่แต่มันยึดไม่ได้ ก็เลยให้เข้าใจว่าปฏิปทา เพื่อการไม่ยึดนิพพานเนี่ย ใช้คนละปฏิปทากับ การไม่ยึดสังขตาธาตุ นะต้องเข้าใจดีๆตรงเนี้ย จะมี ผู้ที่ไม่เข้าใจหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนเยอะ นะต้องไล่ลำดับเหตุ ต้องไล่ลำดับเหตุธรรมอันเป็นเหตุ ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ถ้าเราใช้หลักของปฏิจจสมุปปาโทเนี่ย ทุกอย่างชัดเจน ถ้าเหตุไม่มี ผลเนี่ยธรรม อันเกิดจากเหตุมีไม่ได้ ถ้าธรรมอันเป็นเหตุดับธรรมที่เกิดจากเหตุก็ต้องดับ ธรรมอันเป็นเหตุเช่นเกิดถ้าเกิดดับธรรมที่เกิดจากเหตุ คือชรามรณะก็จะดับไปด้วย เพราะเกิดไม่มี ดับมีได้ไหมไม่ได้ ชาติดับชรามรณะดับพุทธเจ้าจึงบอกชาติดับ ชาติ นิโรธา ชาติดับ ชรามรณะอยู่ไม่ได้ไม่มี ดับเหมือนกัน นี่คือความดับของชรามรณะคือการเข้าไปดับที่เหตุ แต่นั้นปฏิจจสมุปปาโทเนี่ย พระองค์จึง บอกว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ไง และถ้าจะสรรเสริญตถาคตให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงก็ให้สรรเสริญว่าพระองค์เนี่ยรู้เรื่อง ปฏิจจสมุปปาโท ลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งและการดับไปของสรรพสิ่ง ในฝั่งสังคตาธาตุ ก็ไปพิจารณากันไม่ยากนะ อาการขาดจะมีได้ ต้องมีสิ่งที่ให้ขาดก่อน ถ้าสิ่งที่จะให้ขาดไม่มีอาการขาดจะมีได้อย่างไร นั่นคือเกิดไม่ปรากฏ ดังนั้นถ้ามีกระดาษจะมีกระดาษขาด แต่ถ้ากระดาษไม่มี กระดาษ ไม่มีกระดาษ คือกระดาษไม่เกิดขึ้นมา ให้มีความเป็นกระดาษ กระดาษขาดก็จะไม่มี กระดาษดับก็จะไม่มี พุทธเจ้าจึงถามพระอานนท์ว่าอานนท์ถ้าชาติคือการเกิดเนี่ย ไม่มีแก่ใคร แก่ที่ไหนๆในทุกที่ทุกประการเนี่ย แก่และตายจะมีได้ไหมคือถ้าไม่มีตัวในกอขึ้นมาเนี่ย จะมีในกอแก่ไหม จะมีในกอเจ็บไหม จะมีในกอตายไหมไม่มีไงมันบัญญัติไม่ได้ไงเพราะในกอไม่มี อยู่ๆจะบอก ในกอป่วยก็คือต้องมีในกอโผล่ขึ้นมาก่อน นั่นคือเกิดปรากฏ ดังนั้นถ้าเกิดไม่ปรากฏ ไม่มีในกอ จะมาพูดว่าในกอป่วยได้ไหม ในเขียวยังไม่เกิดเลย นะ เนี่ยสองคนนี้แต่งงานเดี๋ยวลูกเกิดมาจะให้ชื่อในเขียว แล้วในเขียวก็ยังไม่เกิด สองคนนี้ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ ในเขียวแก่จะมีไหม เพราะในเขียวยังไม่เกิดไง ในเขียวตายจะมีไหม ต้องทำใบมรณะบัตรในเขียวไหม ไม่มีก็ในเขียวยังไม่เกิดเดี๋ยวรอสองคนนี้เขาแต่งงานกันก่อนนะในเขียวถึงจะเกิดเขาตั้งเป้าไว้ข้างหน้าแล้วลูกเขาเกิดมาเขาจะชื่อในเขียว นะ แต่ในเขียวยังไม่โผล่มาเลยอ่ะ บอกในเขียวแก่ในเขียวแก่ได้ไงในเขียวยังไม่เกิดเข้าใจไหม <laughs> นี่ เกิดไม่ปรากฏเมื่อณอุปาโทปัญญายติก็คือณวโยเสื่อมไม่มีมีไม่ได้ นะ เนี่ยอันนี้เรียกว่า ปฏิจจสมุปปาโท ธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิด ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ต้องมีเหตุ พระองค์จึงเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุ ถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี อิมัสมิงสติ นี้มี อิทังโหตินี้มี ถ้าอิมัสมิงอสตินี้ไม่มี นี้ก็ไม่มี นี่หลักการ หลักของปฏิจจสมุปบาโท นี้มีนี้จึงมี นี้เกิดนี้จึงเกิดถ้านี้ไม่มีนี้ไม่มี ถ้านี้ดับนี้ก็ดับ